เฮ้ยเฮ้ยรู้ข่าวหรือยังข่าวอะไรอีกแล้วข่าวอะไรอีกแล้วเหรอไอตอนนี้ได้ข่าวว่าไอ้กลุ่มชาโดอีกแล้วมันจะชวนพ่อเลี้ยงมาจากภาคเหนือมาถล่มบังวุฒรู้กันหรือยังไอ้ไรกันหนักหนาบังวุฒคนเดียวมันจะเอาใครมาลุมกันเยอะแยะขนาดนั้นตายแล้วบังต้องกลัวไหมเนี่ย
บังทำตัวไม่ถูกแล้วครับ ทางไหนจะทางสำนักชาโดไหนจะกลุ่มพ่อเลี้ยงทางภาคเหนือ ตายแล้วนี่มันจะไปตกปลาหรือว่าจะไปฆ่าบังกันแน่ครับเนี่ย
ก็ล่าสุดไอ้เจ้าสำนักมันสั่งรอกตกปลาแบบหยดน้ำมามันจะอัดบังวุฒอยู่ไม่รู้บังวุฒจะรู้หรือยัง
มีข่าวอะไรกันนะมีข่าวอะไรกันอยากรู้เรื่องเพื่อนอยากรู้เรื่องเพื่อน อ้าว นี่กล้องเหรออ่ะคนรู้กูกลับก่อน
เอาถ่ายได้เดี๋ยวอย่าออกชื่อกูนะ กูก็ได้ข่าวมาเหมือนกันเห็นมันบอกว่ามันจะอัดไอ้บังวุฒอยู่ เอ๊ะแล้วบังวุฒไปทำอะไรกับมันทักทีมันจะข่มเหงบังวุฒอยู่ตลอดเลย
อาจจะเป็นเพราะ แสงมันฉายมาทางผม เราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ยังไงว่าตกปลาคือเราก็อยากไปสนุกเฉยๆเนาะก็แค่ตกปลากับเพื่อนเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นตกกันสนุกสนุก
บังน่ะคิดแบบนั้นได้แต่พวกนั้นมันไม่คิดหรอกไอ้ทั้งไอ้ตัวผอมๆไอ้ตัวโตๆเข้าไปอีกมันปั่นบังวุฒแน่นอนบังวุฒต้องระวังตัวด้วยนะ
แสงมา แสงมาหาฉันอ๋อไม่เป็นไรบังก็ได้ข่าวมาบ้างแล้วนะว่าสองคนนั้นน่ะเขาว่ายน้ำไม่เป็น บังว่ายน้ำเป็น
อยากรู้เรื่องเพื่อนอยากรู้เรื่องเพื่อนอยากรู้เรื่องเพื่อน <laughs> อ๋อเขามีเรื่องกันนั่นเองเดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวเราจะไปบอกพ่อเลี้ยงเองว่าเขามีเรื่องกันแล้ว
นี่เข้าป่ารอบนี้เราต้องทำให้กลุ่มฉลามเสียเลือดใช่ไหมจัดการมันเลยวะพื้
ไอ้ฉลามพวกนี้มันชอบข่มเหงเพื่อนแรงเราต้องจัดการมันให้มันเสียเลือดทั้งแก๊งเลยใช่เลยใช่เลยไอ้ตัวอ้วนตัวหนึ่งไอ้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเราต้องจัดให้มันเสียเลือดพอจะเข้าเขื่อนในแต่ละปีมันจะต้องเอาเหยื่อแพงๆมาข่มเหงเราเราต้องจัดการให้มันออกเลือดอีกครั้งไอ้พวกฉลามชาโดบังวุฒว่าพื้
ส่วนบังวุฒเองก็ อยากจะกินฉลาม โดยเฉพาะกลุ่มฉลามชาโด
ไอ้แก๊งเนี้ยมันเอิดมันชอบใช้เหยื่อแพงๆเดี๋ยวเจอเรานะบังวุฒนะ
ได้ เดี๋ยวต้องให้เขารู้จักกันสักนิด เดี๋ยวเขาลืมเราเราไม่อยากให้เขาลืมบังวุฒภูเก็ตเองครับเล็กชาโด นะเป้ชาโด เดี๋ยวรู้จัก